สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับที่นี่ช่องหมายแคมป์นะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับข้ามด่านพรมแดนหนองคายนะครับเข้าไปสู่สปป.ลาวนะครับผม ซึ่งผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการข้ามด่านพรมแดนหนองคายนะครับเข้าไปสู่สปป.ลาวครับขั้นตอนแต่ละอย่างจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยข้ามด่านพรมแดนหนองคายนะครับก็มารับฟังรายละเอียดต่างๆได้ในคลิปนี้ครับผม สำหรับทริปนี้นะครับเราเดินทางข้ามเมืองกันด้วยรถไฟความเร็วสูงลาวจีนนะครับผมจะมีรายละเอียดต่างๆมาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับขั้นตอนการซื้อตั๋วรถไฟนะครับผม สำหรับทริปนี้นะครับเราอยู่ที่ลาวด้วยกัน สี่ คืน ห้า วันนะครับเมืองแรกที่เราไปนะครับนั่นคือเมืองหลวงพระบางนะครับผมเราจะไปชมความงามของน้ำตกตาดกวางสีนะครับ และกิจกรรมช่วงเช้าที่พลาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือการตักบาตรข้าวเหนียวของเมืองหลวงพระบางนั่นเองครับผม สำหรับวันที่สองนะครับผมจะพาเพื่อนๆเข้าสู่เมืองวังเวียงครับ สำหรับเมืองวังเวียงนะครับก็มีกิจกรรมมากมายครับอย่างเช่นนี่เลยครับการล่องแม่น้ำซองครับหรือในช่วงเช้าเราจะขึ้นไปปีนผาหนามไทรกันครับ สุดท้ายที่พลาดไม่ได้นะครับบ่อน้ำสีฟ้าบลูลากูนหนึ่งนั่นเองครับ และสำหรับวันที่สามนะครับผมจะพาเพื่อนๆหลุดเข้ามาในโลกแห่งจินตนาการที่เมืองเฟืองครับเมืองที่ทุกคนต้องมาครับ สำหรับวันสุดท้ายของทริปนะครับเรากลับมาที่เมืองหลวงอย่างนครหลวงเวียงจันทน์ครับ มาดูสีสันของเมืองหลวงก่อนที่เราจะเดินทางกลับไทยครับผม ซึ่งทั้งหมดในแต่ละคืนนะครับผมจะแบ่งแยกเป็น อี พี อี พี ไปนะครับผมเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวนะฮะและสำหรับทริปแรกนะครับเราไปเริ่มกันเลยนะครับที่หลวงพระบางนะครับข้อมูลและรายละเอียดต่างๆนะครับสามารถรับชมได้ในคลิปนี้ครับผม เริ่มต้นกันเลยนะครับเรานะครับขับรถเข้ามานะครับที่ด่านพรมแดนหนองคายนะครับผม ตอนนี้นะฮะผมกำลังหาที่จอดรถนะครับจุดจอดรถรับฝากรถนะครับใครสนใจที่นี่ก็ตามแบบผมมาได้เลยครับ สำหรับที่นี่นะครับมีชื่อว่าที่จอดรถแสนสุขนะครับผมถ้าใครหาไม่เจอก็พิมพ์ Google Map ตามนี้ครับผมหรือท่านใดนะครับจะติดต่อสอบถามก่อนล่วงหน้าก็โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยครับ เมื่อเราจอดรถแล้วนะครับที่นี่มีรถบริการรับส่งฟรีด้วยครับผมเมื่อเพื่อนๆจอดรถแล้วนะครับก็จะได้บัตรจอดรถมาแบบนี้นะครับขากลับนะครับก็สามารถโทรติดต่อให้เขาไปรับเราได้ที่หน้าด่านครับผม เดินทางออกจากจุดจอดรถนะครับใช้เวลาไม่เกินห้านาทีนะครับเราก็ถึงหน้าด่านพรมแดนหนองคายแล้วครับ และเมื่อถึงแล้วนะครับเรานะครับก็เดินเข้าไปที่อาคารผู้โดยสารขาเข้านะครับผมที่นี่เปิดเวลาทำการหกโมงเช้านะครับผมตรงนี้นะครับเจ้าหน้าที่จะตรวจพาสปอร์ตของเราครับจากนั้นนะครับเราซื้อตั๋วโดยสารราคาสามสิบห้าบาทนะครับตรงนี้นะครับ รถโดยสารนะครับจะไปส่งเรานะครับที่ฝั่งลาวนะครับที่ด่านท่านาแล้งนะครับ และนี่นะครับก็คือหน้าตารถโดยสารนะครับที่จะไปส่งเรานะครับที่ฝั่งลาวครับ สำหรับรถโดยสารคันนี้นะครับจะข้ามแม่น้ำโขงนะครับไปส่งเรานะครับที่ด่านท่านาแล้งสปป.ลาวนะครับใช้เวลาเดินทางเพียงสิบนาทีเท่านั้นครับ แล้วก็ถึงแล้วนะครับที่นี่ด่านพรมแดนท่านาแล้ง เมื่อถึงแล้วนะครับเพื่อนๆเดินเข้าเครื่องตรวจนะครับตรงไปที่โต๊ะนี้นะครับไปรับเอกสารฉบับนี้นะครับแล้วมากรอกรายละเอียดให้เรียบร้อยครับผม เมื่อเสร็จแล้วนะครับยื่นเอกสารที่จุดนี้นะครับเสียค่าธรรมเนียมยี่สิบบาทนะครับผมเราจะได้ตราประทับมาแบบนี้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับเราได้ทำการแลกเงินณจุดนี้นะครับซึ่งค่าเงินณปัจจุบันนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทจะได้ หกแสนห้าหมื่น กีบครับผม ถัดไปนะครับเราได้ทำการเหมารถนะครับแนะนำให้เพื่อนๆคุยกับหลายๆเจ้านะครับซึ่งเจ้านี้เราได้ในราคาสี่ร้อยบาทครับผม
คืนนี้เหรอ คืนนี้แมนยูล้านสาม จัดให้เต็ม
เอาใช่ผมล็อกกินเองมา
นี่ล้านสาม
สาเหตุที่เราเหมารถนะครับเราได้ติดต่อพี่โชเฟอร์นะครับให้ไปส่งเรานะครับที่สถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทน์นะครับเพื่อที่เรานะฮะจะมาซื้อตั๋วรถไฟกันที่นี่ครับผมใช้เวลาเดินทางกันประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับจากหน้าด่านมาถึงสถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการไปซื้อตั๋วรถไฟนะครับเพราะรถไฟเที่ยวที่สองนะครับจะออกในเวลา แปดโมงแปดนาทีครับผม นี่คือตั๋วรถไฟจากนครหลวงเวียงจันทน์ปลายทางหลวงพระบางนะครับในราคา สามแสนเก้าหมื่นสามพัน กีบนะครับหรือคิดเป็นเงินไทยราวๆหกร้อยห้าบาทครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็เข้าไปในสถานีนะครับจะมีการตรวจตั๋วรถไฟนะครับแล้วก็จะมีการตรวจกระเป๋านะครับผมจะเข้าเครื่องสแกนแบบนี้ครับ เมื่อได้เวลานะครับรถไฟมาถึงเราก็ทำการขึ้นรถไฟนะครับนั่งตามที่นั่งที่ระบุในตั๋วเลยครับ และนี่นะครับก็คือจุดวางกระเป๋าบนรถไฟครับผม สำหรับภายในตู้โดยสารนะครับก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้นะครับสำหรับอ่าอ่างล้างหน้านะครับแล้วก็ที่ชาร์จแบตนะครับภายในห้องน้ำนะครับก็จะเป็นห้องน้ำแบบนี้ครับผม ใช้เวลาไม่นานนะครับ รถไฟก็เริ่มออกเดินทางจากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์แล้วครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่หิวนะครับ ภายในตู้โดยสารนะครับ ก็จะมีจุดขายอาหารนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มให้ด้วยครับ
โอเค
สำหรับการเดินทางจากต้นทางสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ไปทางหลวงพระบางนะครับ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับผม ซึ่งจุดนี้นะครับ เราจะผ่านที่วังเวียงนะครับ วังเวียงจะอยู่ตรงกลางนะครับ ระหว่าง นครหลวงเวียงจันทน์กับหลวงพระบางนะครับผม วิวที่วังเวียงสวยมากนะครับ และนี่คือสถานีวังเวียงครับ จะจอดสถานีวังเวียงสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อให้ผู้โดยสารนะครับขึ้นลง ใช้เวลารับส่งผู้โดยสารนะครับ ที่สถานีวังเวียงนะครับ ไม่นานนะครับ ราวๆสักสามนาทีได้นะครับ รถไฟก็เคลื่อนตัวออกนะครับ นี่นะครับ เป็นวิวระหว่างทางนะครับ ผมที่วังเวียงสวยมากๆเลยครับ และแล้วนะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ ที่นี่นะครับ คือสถานีหลวงพระบางครับ เราเดินออกจากสถานีนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ก็จะมีการตรวจตั๋วรถไฟกันอีกรอบนะครับ เตรียมไว้ด้วยครับ
หมดเลย ถึงแล้วครับที่นี่หลวงพระบางครับผม เพิ่งมาถึงหลวงพระบางนะครับ เดี๋ยวเรา เข้าไปซื้อตั๋วรถไฟกันก่อนนะครับ ซื้อเผื่อไว้ เดินทางในวันรุ่งขึ้นแล้วก็วันกลับไปยังนครหลวงเวียงจันทน์นะครับผม ซื้อกันล่วงหน้าเลยฮะ
สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีทริปหลายวันแบบพวกเรานะครับ แนะนำให้ลงรถไฟแล้วครับ แล้วซื้อตั๋วกันล่วงหน้าเลยครับผม และนี่ก็คือหน้าตาของตั๋วรถไฟหลวงพระบางวังเวียงนะครับผม ในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน กีบครับ หรือคิดเป็นราคาเงินไทยนะครับ ประมาณ สามร้อย บาทนะครับผม และนี่นะครับก็คือตั๋วรถไฟนะครับ วังเวียงปลายทางนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กีบ หรือคิดเป็นเงินไทย สองร้อยหกสิบห้า บาทครับ ข้อควรระวังนะครับในการเลือกรอบเวลาของรถไฟนะครับ เราต้องวางแผนให้ดีนะครับผมไม่งั้นอาจตกรถไฟได้ครับและนี่นะครับก็คือตารางเวลาเดินรถไฟลาวจีนนะครับ เพื่อนๆจะไปรอบไหนนะครับ ควรศึกษาเวลาให้ดีก่อนครับ
พี่ตรงนี้ขายตั๋วรถตู้ใช่ไหมพี่ คนละเท่าไหร่นะสี่หมื่นกีบ โอเคครับ คือรถเต็มเขาก็ออกเลยใช่ไหมพี่ โอเคครับ ขอบคุณครับ
และสำหรับตรงนี้นะครับเป็นจุดขายตั๋วนะครับรถโดยสารนะครับรถตู้นั่นเองนะครับจะพาเรานะครับไปส่งยังโรงแรมที่พักนะครับเราสามารถบอกกับโชเฟอร์ได้นะครับว่าโรงแรมนะครับของเรานั้นชื่ออะไรนะครับราคา สี่หมื่น กีบนะครับหรือคนละหกสิบสองบาทนั่นเองครับผม และแล้วนะครับเราก็มาถึงที่พักของเราแล้วนะครับที่นี่นะครับโรงแรมนะครับวิลล่าวิสุทธิ์นำโชคครับผม สำหรับห้องพักของที่นี่นะครับมีให้เลือกหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องเตียงเดี่ยวเตียงคู่และห้อง Family นะครับซึ่งห้องนี้นะครับเป็นห้องใหญ่นะครับเราจองกันในแอป Agoda นะครับในราคาเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับหารกันก็คนละไม่ถึงสองร้อยครับ ทางที่พักนะครับก็ได้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆให้เราด้วยครับ เราเช่ามอเตอร์ไซค์นะครับกับที่พักนะครับในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น กีบนะครับผมหรือคิดเป็นเงินไทยราวๆสองร้อยสามสิบบาทครับผม
เอาอะไรดีครับ
ผมเอาแกงไก่เนี่ย
แกงเขียวหวาน
ครับ
และก่อนที่เราจะเดินทางท่องเที่ยวนะครับอันนี้คือมื้อแรกนะครับของหลวงพระบางนะครับผมข้าวแกงนะครับที่นี่ก็ราวๆสามสิบบาทนะครับผม สิ่งจำเป็นที่ต้องใช้ในลาวนะครับนี่คือซิมครับเรามาเปลี่ยนซิมลาวนะครับในราคา หนึ่งแสน กีบครับหรือราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม จากนั้นนะครับเราเดินทางไปยังจุดหมายแรกของเราเลยนะครับจุดหมายแรกของเรานะครับก็ต้องที่นี่เลยนะครับ ไม่มาไม่ได้นะครับที่นี่คือน้ำตกตาดกวางสีครับผมปัก จี พี เอส ตามนี้แล้วเดินทางตามแมปได้เลยครับผม จากจุดที่เรากินข้าวนะครับ จี พี เอส บอกว่าอีกยี่สิบเก้าโลนะครับจะถึงจุดหมายนะครับเรานะครับใช้เวลาเดินทางกันประมาณนะครับสี่สิบนาทีนะครับก็ถึงจุดจอดรถของน้ำตกตาดกวางสีแล้วครับ ถึงจุดจอดรถเรียบร้อยนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะมาเก็บค่าบริการนะครับ คันละ ห้าพัน กีบ หรือราวๆ แปด บาทครับผม จอดรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดินเท้าต่อนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ไปยังช่องบริการขายตั๋วครับผม ซื้อตั๋วกันช่องนี้นะครับ ตั๋วนะครับอยู่ที่ราคา สองหมื่นห้าพัน กีบนะครับ หรือคนละ สี่สิบ บาทครับผม ยังไม่ถึงจุดเดินดูน้ำตกนะครับ เราต้องนั่งรถกอล์ฟแบบนี้นะครับ ไปยังณจุดเดินนะครับ รถกอล์ฟแบบนี้นะครับ จะไปส่งเราที่จุดเดินนะครับผม ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะครับ ก็ถึงจุดเดินแล้วครับผม มาถึงจุดเดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จุดตรงนี้นะครับจะมีบริการนะครับ ขายทั้งของฝากอาหารและเครื่องดื่มนะครับ เราสามารถซื้ออาหารและเครื่องดื่มตรงนี้นะครับ เข้าไปด้านในน้ำตกได้ครับผม มาถึงจุดนี้นะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจตั๋วนะครับผม ต่อมานะครับ เราก็เดินเข้าไปด้านในได้เลยครับผม เดินไปชมน้ำตกนะครับ ร่มรื่นมากๆเลยครับผม เราสามารถเดินชิวๆไปได้เลยครับผม สำหรับจุดนี้นะครับ เป็นจุดชมหมีนะครับ ที่นี่เขาเลี้ยงหมีไว้ให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปดูเล่นด้วยครับ เดินมาไม่ไกลนะครับ เราก็จะเห็นน้ำตกแล้วครับ ตรงนี้นะครับเป็นน้ำตกชั้นที่หนึ่งแล้วนะครับ จุดนี้สามารถเล่นน้ำได้นะครับผม จุดไฮไลท์ของน้ำตกตาดกวางสีนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ เส้นทางจะมีให้เราเดินไปเรื่อยๆครับ เดินไปตามทางนะครับ ชมน้ำตกไปเรื่อยเลยครับผม และนี่นะครับก็ถึงแล้วครับจุดไฮไลท์ของน้ำตกตาดกวางสีนะครับผม น้ำตกตาดกวางสีนะครับตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองหลวงพระบางนะครับประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตรครับผมที่นี่นะฮะได้ชื่อว่าเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดของเมืองหลวงพระบางเลยครับผม มีทั้งหมด สี่ ชั้นนะครับมีความสูงระยะประมาณ เจ็ดสิบห้า เมตรครับ และซึ่งการที่เป็นน้ำตกหินปูนนะครับน้ำในน้ำตกนะครับก็จะมีสีเขียวมรกตแบบนี้นะครับ หลังจากเล่นน้ำตกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เดินทางกลับโดยรถกอล์ฟนะครับจะรับเราตรงจุดที่ลงนะครับ หลังจากนั้นนะครับเป็นเวลาใกล้เย็นแล้วนะครับเราเดินทางกลับที่พักกันเลยครับผม เดินทางกลับที่พักนะครับอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับออกมานะครับหาของกินที่ถนนคนเดินนะครับผมถนนคนเดินของหลวงพระบางนะครับเปิดให้บริการทุกวันนะครับผมสามารถเลือกหาซื้อหาชิมกันได้ครับผม เมื่อเลือกซื้ออาหารเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถนะครับมานั่งรับประทานอาหารณจุดตรงนี้ก็ได้เช่นกันครับ ในช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้นนะครับกิจกรรมที่พลาดไม่ได้สำหรับหลวงพระบางก็คือการตักบาตรข้าวเหนียวนั่นเองนะครับผมที่นี่นะครับจะเริ่มการตักบาตรนะครับประมาณหกโมงเช้านะครับผม และเมื่อได้เวลาเช็คเอาท์นะครับเราก็เตรียมข้าวของนะครับเช็คเอาท์ออกมาจากโรงแรมที่พักนะครับผมเพื่อที่จะไปต่อรถนะครับ และจุดหมายปลายทางของวันนี้นะครับเราจะไปต่อกันที่เมืองวังเวียงครับผม ผมเหมารถนะครับสามล้อแบบนี้นะครับเขาคิดบริการนะครับค่าบริการคนละ สามหมื่นห้าพัน กีบครับหรือราวๆคนละห้าสิบห้าบาทนะครับติดต่อให้เขานะครับไปส่งเราที่สถานีรถไฟนะครับหลวงพระบางนะครับซึ่งรถไฟของเรานะครับจะออกในรอบที่สองนะครับเป็นเวลานะครับ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะครับเราต้องรีบหน่อยแล้วครับสำหรับเรื่องราวและรายละเอียดนะครับของการเที่ยวเมืองวังเวียงนะครับติดตามได้ใน อี พี หน้านะครับและสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ไม่อยากพลาดทุกการอัปเดตของหมายแคมป์นะครับก็สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะครับผม อี พี หน้าเรามาอัปเดตที่วังเวียงไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับ